บทที่สิบสาม คำมั่นสัญญา แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จากยมโลกรู้จักชื่อของเธอได้อย่างไร แต่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง กู่จือซางก็ตอบว่า ใช่ ฉันเอง ทันใดนั้นบรรดาผีน้อยทั้งหลายที่แอบมองเธอในหมอกหนา ก็ยิ่งตื่นเต้นโดยไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไร ยมทูตลักษณะคล้ายคนแต่มีหัวเป็นม้า ดวงตาจ้องมองเธอเหมือนระฆังทองแดง สูดลมหายใจลึกสองสามครั้ง หัวม้าสีน้ำตาลอ่อนเปลี่ยนเป็นสีแดง ในที่สุดมันก็สงบลงและพูดอย่างเหนียมอาย ฉัน ฉันจะสนับสนุน ก่อนที่เขาจะพูดจบ กู่จือซางซึ่งมีสีหน้างุนงงได้ขัดจังหวะของหมาเมียน ขอโทษนะ วิญญาณนี้ถูกฆ่าโดยคนอื่นมานานกว่ายี่สิบปี และวิญญาณก็ติดอยู่ในโลกมนุษย์ เพราะมีคนใช้รูปแบบอาถรรพ์เพื่อปกปิดการตายของเขา ทำให้วันตายของเขาไม่แสดงในสมุดของยมโลก เลยไม่มีใครไปรับเขาและไม่สามารถก้าวเข้ามาสู่โลกหลังความตายได้ ดังนั้นฉันจึงพาเขามาส่ง เธอชี้ไปที่เกาหลินที่อยู่ข้างหลัง กู่จือซางพูดอย่างรวดเร็ว ได้โปรดรบกวนท่านยมทูต ช่วยพาเขาไปและอธิบายสถานการณ์ให้ท่านยมเทพรับทราบ หมาเมียนพยักหน้า ฉันรู้เรื่องนี้หมดแล้วไม่ต้องห่วง ถ้าอย่างนั้นฉันอยากจะขอบคุณท่าน ฉันมีเรื่องเร่งด่วนบางอย่างในโลกมนุษย์ ดังนั้นฉันขอฝากท่านด้วย หลังพูดจบร่างวิญญาณของกู่จือซางก็หายไป เหลือเพียงเกาหลินที่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของยมโลกได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นยมโลกในตำนานและยมทูต เกาหลินยืนอยู่ตรงนั้นในความเงียบเป็นเวลานาน เขาคิดว่ายมทูตโกรธเพราะท่าทีของกู่จือซาง และเขารู้สึกกังวลเมื่อได้ยินเสียงทุ้มพูดว่า เกาหลินใช่ไหม เกาหลินตัวสั่น ใช่ครับนายท่าน สถานการณ์ของคุณเป็นเรื่องพิเศษ ติดตามฉันไปที่หยานลั่วเตี้ยนเพื่อรายงานตัวการแสดงออกของเจ้าหน้าที่น่าเกรงขามและน้ำเสียงของเขาก็หนักแน่น ดวงตาคู่กลมของเขาก็ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อวิญญาณกลับมาที่เดิม กู่จือซางซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาลืมตาขึ้น รู้สึกเพียงว่ากลางหน้าผากของเธอกำลังร้อนและมองเห็นอักษรรูนสีทองอ่อนๆบนผิวหนังที่นั่น เทียนบนโต๊ะก็สั่นไหวไร้ลมพร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ เกาจี้ปกป้องเปลวไฟด้วยมือทั้งสองอย่างกระสับกระส่าย เมื่อเห็นว่ากู่จือซางตื่นขึ้นมา เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ อาจารย์กู่จู่ๆไฟก็เล็กลงมาก มีอะไรผิดปกติกับพ่อของฉันหรือเปล่า พ่อของคุณมาถึงยมโลกอย่างปลอดภัยแล้ว ความผิดปกติของเทียนไม่เกี่ยวกับเขามันเป็นปัญหาของฉัน กู่จือซางลูบหน้าผากของเธอแล้วยืนขึ้นและพูดว่าการเดินทางสู่ยมโลกเสร็จสิ้นแล้ว พ่อของคุณเข้าในยมโลกอย่างปลอดภัย ในช่วงไม่กี่ปีเขาก็จะถึงคราวที่จะเกิดใหม่ ในช่วงเวลานั้นคุณสามารถเผากระดาษเงินกระดาษทองให้เขาในช่วงวันหยุดและสร้างบุญกุศลอุทิศให้เขา เพื่อที่เขาจะมีชีวิตที่โลกใต้พิภพที่ง่ายขึ้น เราต้องรู้ว่ามีวิญญาณที่ตายแล้วหลายหมื่นล้านดวงในโลกใต้พิภพ แต่จำนวนทารกที่สามารถเกิดได้ทุกวันในโลกมนุษย์มีจำกัด ถึงแม้จะรวมกับชีวิตที่เกิดเป็นสัตว์ยังห่างไกลจากความเพียงพอ วิญญาณส่วนใหญ่ที่ไม่มีบุญพอ ต้องเข้าคิวนานหลายสิบปีก่อนที่จะสามารถจุติใหม่ได้ มนุษย์มีสังคมและวิญญาณก็เช่นกัน ย่อมมีระเบียบการ ยิ่งลูกหลานทำบุญและสร้างคุณความดีอุทิศให้มากเท่าไหร่ พวกเขายิ่งอาศัยอยู่ใต้พิภพได้อย่างสุขสบายเท่านั้น แต่วิญญาณส่วนใหญ่ไม่ได้รับการอุทิศส่วนบุญตลอดทั้งปี ชีวิตของพวกเขาแย่ลงกว่าเดิม กู่จือซางกล่าวว่า เกาหลินเดินทางสู่ยมโลกเรียบร้อยแล้วงานฉันเสร็จแล้ว ฉันยังมีงานต้องทำ ดังนั้นฉันขอตัวไปก่อน เมื่อเห็นเธอกำลังจะออกไป เกาจี้ก็รีบพูดว่า อาจารย์กู่คุณจะเช่าโรงแรมตอนลงจากภูเขาหรือไม่ ผมจะส่งคุณไปที่สถานที่ถ่ายทำในตอนต่อไปเอง กู่จือซางส่ายหัวและพูดว่า ฉันจะกลับไปที่หลงเฉิง ฉันเป็นหนี้เล็กน้อยและถึงเวลาที่ต้องชำระคืนแล้ว ในขณะที่ร่างวิญญาณของเธอยังคงอยู่ในยมโลก จู่ๆเธอก็รู้สึกถึงพลังแห่งความชั่วร้ายที่พุ่งเข้ามาสู่ร่าง ทั้งวิญญาณและร่างกายของเธอก็รู้สึกร้อนวูบในระดับหนึ่ง เห็นได้ชัดว่ามีสิ่งชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกายของเธอ เธอคิดว่าปรมาจารย์ฮวงจุ้ยในเมือง สามารถรู้ว่าวิญญาณของเธอออกจากร่างไป ในตอนนี้เขาจึงถือโอกาสแก้แค้น หลังจากที่วิญญาณรีบกลับร่างของเธอมา เธอจึงตระหนักว่าวิญญาณร้ายที่เข้าสู่ร่างกายของเธอไม่ได้มุ่งเป้ามาที่เธอ กว่าครึ่งปีที่ผ่านมา กู่จือซางทำข้อตกลงกับวิญญาณดวงหนึ่งในโรงพยาบาล หญิงชราแลกเปลี่ยนการทำบุญของเธอ เพื่อทำสัญญาให้ช่วยหลานสาวของหยูตงชิว และแก้ไขภัยพิบัติในร่างกายของเธอ เมื่อเธอดูดวงชะตาของหยูตงชิวแล้วก็รับปากวิญญาณหญิงชรา ในเวลานั้น กู่จือซางทำสัญญากับเธอและหลังจากสัญญาสำเร็จ ตราประทับการกระทำก็ถูกทิ้งไว้ที่หยินถัง ตราประทับนี้เชื่อมโยงตัวของเธอกับหยูตงชิวเป็นการชั่วคราว ก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดลง เธอและหยูตงชิวสามารถแบ่งปันความรู้สึกกันได้ในระดับหนึ่ง เมื่อหยูตงชิวถูกคุกคามอย่างจริงจังภายใต้การก่อตั้งสัญญา กู่จือซางรับรู้ถึงส่วนหนึ่งของความเสียหายจะแบ่งเท่าๆกัน ในเวลาเดียวกัน รัศมีของกู่จือซางจะถูกส่งผ่านไปที่ร่างเพื่อปกป้องชีวิตเธอ ความชั่วร้ายที่รับรู้ในยมโลกมาจากหยูตงชิว แม้ว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายของกู่จือซาง พลังชั่วร้ายไม่มีพลังมากพอที่จะทำร้ายเธอและสลายไปในทันที แต่พลังนี้ยังคงเป็นอันตรายต่อคนทั่วไป นี่คือพลังเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้หยูตงชิวไม่ปลอดภัยอย่างมาก ต้องรีบไปหาเธอให้เร็วที่สุด ในตอนเช้ามีสาวสวยคนหนึ่งยืนอยู่นอกประตูชุมชนเฟิงหลิน เมื่อเธอเดินเข้าไปในประตูชุมชน เธอถูกหยุดโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนระดับไฮเอนด์ ในนั้นมีที่อยู่อาศัยราคาแพง นักการเมืองผู้มีชื่อเสียงหลายคนจึงอาศัยอยู่ในนั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และด้านความปลอดภัยก็เข้มงวดมาก ผู้ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในชุมชนต้องผ่านขั้นตอนมากมายในการเข้า คนที่ถูกหยุดคือกู่จือซางซึ่งขับรถกลับไปที่หลงเฉิงในชั่วข้ามคืน อาศัยการเหนี่ยวนำระหว่างสัญญาขณะอยู่ในรถ ระบุว่าตอนนี้อยู่ตงชิวอยู่ที่ไหน ซึ่งอยู่ในชุมชนเฟิงหลิน หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็หันหลังและจากไป เมื่อเธอไปถึงมุมลับตาคนแล้ว เธอทำสัญลักษณ์ด้วยมือของเธอ ประสานปลายนิ้วและยกนิ้วโป้งเข้าหากัน หกวิถี วัชระ มันตรา คุรุรินโปเช นี่คือคาถา อาเร ใน มนต์เก้าอักขระ ซึ่งเป็นตราประทับผูกพันภายในชนิดหนึ่ง เมื่อท่องคาถาจบลง ร่างกายของกูจือซางก็เปล่งประกายดูมีสง่า จากนั้นเธอก็เดินไปที่ประตูชุมชนอีกครั้ง เธอเดินตามเซียนติงซินผู้อาศัยเข้าไปในประตูของชุมชน คราวนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เพิ่งหยุดเธอด้วยกระบองในมือ ครั้งนี้เจ้าหน้าที่เมินเฉยต่อท่าทางที่สง่าของเธอ ตามสัญญาเชื่อมโยงกู่จือซางมาถึงชั้นบนสุดของอาคารหลังหนึ่ง ลิฟต์สองตัวมาถึงพร้อมกัน เมื่อเธอเดินออกจากประตูลิฟต์ เธอก็ชนเข้ากับผู้หญิงวัยกลางคนในชุดสูทและรองเท้าส้นสูง ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนเป็นจริงจัง และเธอพูดขึ้นเสียงเล็กน้อย คุณเป็นใคร คุณมาที่นี่ได้อย่างไร มีธุระอะไรที่นี่ หลังจากเห็นใบหน้าของบุคคลนั้นอย่างชัดเจน เธอก็ตกตะลึงและพูดด้วยความลังเล คุณกู่จือซาง กู่จือซางพยักหน้าให้เธอและพูดว่า สวัสดีซิสเตอร์ซิง หญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างหน้าเธอนามสกุลซิง เป็นผู้จัดการของหยูตงชิว เธอเป็นผู้จัดการใหญ่ที่มีชื่อเสียงในแวดวงทั้งหมด และได้นำดาราระดับหนึ่งและระดับสองมาไว้ใต้มือของเธอ เธอจะติดตามหยูตงชิวไปที่กองถ่าย ถ้ามีการถ่ายทำอยู่ กู่จือซางนึกตัวตนของเธอออกจากความทรงจำของเธอ จากความนิยมของกู่จือซางบนอินเทอร์เน็ต ซิสเตอร์ซิงก็รู้จักเธอเช่นกัน รอยยิ้มของเธอก็แข็งทื่อเล็กน้อยในขณะนี้ คุณมาสถานที่นี้ได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้น นี่คือที่พักส่วนตัวของหยูตงชิว ซึ่งถูกปกปิดไว้อย่างดี ปาปารัสซี่และคนในวงการไม่รู้ แล้วกู่จือซางนี้มาได้อย่างไร คุณชิวประสบอุบัติเหตุ ฉันจะไปหาเธอ ครั้งนี้ซิสเตอร์ซิงรู้สึกประหลาดใจจริงๆ หยูตงชิวประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยเมื่อคืนนี้ เมื่อทีมงานกำลังถ่ายทำละครที่มีสัตว์เข้าฉาก เธอบังเอิญตกจากหลังม้าและถูกกระจกบาด โชคดีที่เธอไม่เป็นอะไรมาก หลังจากไปโรงพยาบาลเพื่อดูอาการและเธอก็ดีขึ้นหลังจากพักผ่อนไม่กี่วัน ล่าสุดทีมผู้ผลิตทะเลลอยน้ำกำลังยุ่งยาก ได้ข่าวว่ามีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยในทีมโปรดักชั่น หากข่าวการตกม้าของเธอหลุดออกไป คงจะก่อความวุ่นวายขึ้นอีกแน่นอน หลังจากพูดคุยกับทีมงาน พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยข่าวออกไป ตอนนี้อินเทอร์เน็ตและคนในวงการก็ไม่มีการพูดถึง เมื่อคุณกู่รู้ว่าตงชิวตกจากหลังม้าและมาพบที่บ้านส่วนตัว เป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันโดยที่เธอไม่รู้ ซิสเตอร์ซิงงงงวยเมื่อเห็นท่าทางสงบของกู่จือซางเธอเดาเช่นนั้น เธอหยิบกุญแจออกมาแล้วเปิดประตู ฉันมาที่นี่เพื่อพบตงชิวด้วย และนำอาหารเช้ามาให้เธอ คุณกู่เข้ามาก่อน จากหางตาของเธอเหลือบเห็นใบหน้าด้านข้างของหญิงสาวข้างๆเธอ ซิสเตอร์ซิงก็แอบประหลาดใจ ในใจของเธอคิดว่า กู่จือซางหน้าตาดีมากได้ข่าวว่าเธอเจ้าอารมณ์ แต่ก็ไม่เคยเจอมาก่อน เมื่อคิดว่าเธอได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้ที่เกี่ยวกับพลังวิญญาณ เพื่อให้เป็นที่นิยมทั้งท่าทีและคำพูดของเธอก็เปลี่ยนไป ถ้าเธอเป็นคนดีจริงๆก็ไม่เสียหายที่จะให้ตงชิวติดต่อกับเธอให้มากขึ้น อพาร์ตเมนต์ในชุมชนนี้มีขนาดใหญ่มาก มีเพียงห้องชุดที่ดีที่สุดเพียงห้องชุดเดียว ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปในระเบียง กู่จือซางก็มองไปรอบๆห้องในสายตาของเธอ พลังหยินในอพาร์ตเมนต์นี้หนามากจนเกิดชั้นน้ำแข็งขึ้น ซิสเตอร์ซิงเดินไปที่ห้องนั่งเล่นและวางอาหารเช้าของเธอ ตงชิวคุณตื่นหรือยัง หลังจากตะโกนสองครั้งแต่ไม่มีใครตอบ เธอเดินไปที่ห้องนอนใหญ่ของหยูตงชิว พบว่าประตูห้องนอนแง้มอยู่ เสียงร้องครวญครางเหมือนคนบาดเจ็บและหวาดกลัวก็ดังมาจากข้างใน สีหน้าของซิสเตอร์ซิงเปลี่ยนไป เธอผลักประตูเข้าไปเห็นหยูตงชิวอยู่บนเตียง เธอตกใจมาก ตงชิวคุณเป็นอะไร หยูตงชิวหลับตาแน่นราวกับว่าเธอกำลังหลับ แต่ใบหน้าของเธอขาวซีดด้วยความเจ็บปวด มือของเธอกำแน่นอยู่ที่คอของเขาและบีบอย่างแรง ผิวคอของเธอมีรอยขีดข่วนเต็มไปด้วยคราบเลือด ราวกับว่าเธอต้องการจะบีบคอตัวเองให้ตาย เธอรีบวิ่งไปเพื่อพยายามดึงมือของหยูตงชิวอย่างรวดเร็ว แต่เธอกลับได้รับบาดแผลสองแผลที่หลังมือของเธอ ตงชิวตื่นสิเป็นอะไรไป ซิสเตอร์ซิงกังวลมาก ในขณะนี้ประตูห้องนอนถูกผลักเปิดจากด้านนอก เสียงที่ชัดเจนและเย็นชาฟังเหมือนลมหนาว ออกไปให้พ้น ซิสเตอร์ซิงรู้สึกเพียงว่าเธอถูกกระชากคอเสื้อ และถูกยกออกไปอย่างง่ายดาย ในมือของกู่จือซางก็มีดาบไม้ที่เรียวและหยาบ ด้วยการพลิกมือดาบไม้ถูกยกขึ้นจากด้านหลังของกู่จือซาง มันกระแทกที่ศีรษะของหยูตงชิว ออกไป ซิสเตอร์ซิงเฝ้าดูอย่างตั้งใจ ขณะที่ดาบไม้หยุดที่ระยะห่างสองนิ้วจากปลายจมูกของหยูตงชิว ราวกับถูกปิดกั้นด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น จากนั้นลมเย็นก็พัดผ่านห้องพัดหนังสือและเอกสารข้างเตียง แต่เห็นได้ชัดว่าหน้าต่างถูกปิดตาย เธอสูญเสียความสามารถในการพูดไปโดยสิ้นเชิง เมื่อรู้สึกว่าพลังที่ดุดันในมือของเธอลดลง เธอจึงรีบเข้าไปดูอาการของหยูตงชิว แต่ลมหายใจของหยูตงชิวนั้นอ่อนแรงเธอไม่ตอบสนองเลย ในเวลานี้กู่จือซางดึงดาบไม้ไว้ข้างหลังเธอ เธอก้าวไปข้างหน้ายื่นมือออกและกดจุดฝังเข็มบนหัวของตงชิว จากนั้นหยูตงชิวก็หายใจไม่ออกดวงตาเบิกกว้าง ทันทีที่เธอลืมตาขึ้นเธอยกมือขึ้นแตะคอ คว้าซิสเตอร์ซิงแน่นด้วยมืออีกข้างของเธอและไออย่างรุนแรง ซิสเตอร์ซิงปลอบเธอจนสงบลง คุณอยากจะทำให้ฉันกลัวจนตายจริงๆ คุณถูกอาคม หลังจากนั้นครู่หนึ่งหยูตงชิวก็ฟื้นคืนสติ มองไปในทิศทางของกู่จือซาง หลังจากที่ตระหนักได้ และถามอย่างอ่อนแรง ทำไมคุณถึงมาที่นี่ ซิสเตอร์ซิงคุณพาเธอมาที่นี่หรือ ซิสเตอร์ซิงก็ดูประหลาดใจเช่นกัน เธอเป็นเพื่อนของคุณไม่ใช่หรือ กู่จือซางยังคงเงียบตั้งแต่วินาทีที่เธอเห็นหยูตงชิว เธอกำลังดูใบหน้าและประเมินในใจของเธอ เมื่อเทียบกับครั้งแรกที่พบกัน หยูตงชิวในเวลานี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่ดูไร้เรี่ยวแรงเท่านั้นแต่น้ำหนักยังลดลงมากอีกด้วย สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือใบหน้าที่นุ่มนวลดั้งเดิมของเธอนั้นดูคมชัด โหนกแก้มสูงขึ้นภายในครึ่งเดือน เหมือนได้รับพลังชั่วร้ายมาระยะหนึ่ง ถ้าคุณดูให้ดีมีเส้นโชคลาภที่แปลกประหลาดมากอยู่ใต้ใบหน้านี้มันดูน่ากลัว แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เมื่อเห็นใบหน้าของหยูตงชิว ถูกปกคลุมด้วยอากาศสีเทากู่จือซางขมวดคิ้วเล็กน้อย คุณกำลังจะตาย ถ้าไม่ใช่เพราะพันธสัญญาได้ส่งออร่าของกู่จือซาง เพื่อปกป้องเธอ ชีวิตของเธอคงถูกโจมตีจากการถูกกลืนกินโดยพลังหยิน แล้วตอนนี้เธอก็คงตายแล้ว